เรายังพบกันอยู่ในวันอาทิตย์นะคะ วันนี้สินค้าเรามีมามากมายนะคะวรดาก็จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ หากท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ และวันนี้วรดาก็จะมารีวิวในคลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เนื้อนิ่มแต่เป็นแบบพิเศษเป็นลายลูกแก้วนะคะ สีครามน้ำทะเลนะคะ ปกติสีครามน้ำทะเลไม่ค่อยได้นะคะ แต่วันนี้ได้มานะคะวรดาก็จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะวรดาก็ติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้กันเป็นการหลงนะคะ สินค้าของเรามี number ให้ทุกๆผืนนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ รีวิวสินค้านะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นสีน้ำทะเลนะคะ สีจะไม่เข้มมากนะคะ เรียกว่าสีน้ำทะเลนะคะ เป็นลายลูกแก้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูดีๆนะคะ เห็นไหมคะ ดูลายดูเชิงนะคะ นี่แหละค่ะคือลายลูกแก้วนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ จากผืนละ800เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียงผืนละ580นะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เพิ่งมาวันนี้สวยมากนะคะ ผ้าคลุมไหล่สีน้ำทะเลครามแท้ของสกลนครผืนละ580 บาทนะคะ580 บาทแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยนะคะ เรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ number 1นะคะ580 หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ อันนี้เป็นสีครามน้ำทะเลนะคะ สีครามน้ำทะเลจะไม่ใช่สีครามเข้มนะคะ เรียกว่าสีครามน้ำทะเลนะคะ พอดีสวยเนื้อนิ่มมากนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ หากท่านใดสนใจก็แคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สวยนะคะ สีครามน้ำทะเลเนื้อนิ่มมากนะคะ เป็นผ้าครามแท้ของสกลนครเช่นกันนะคะ สวยค่ะ ไปตัดชุดแสกก็ได้ตัดเสื้อคลุมก็สวยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย โอเคทุกผืนนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ ของสกลนครนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่2นะคะ ผืนที่2ก็เป็นครามเหมือนกันนะคะ สีครามน้ำทะเลเป็นลายเอสเหมือนกันนะคะ ลายเอสลายพระราชทานนะคะ ในคลิปนี้เราจะไม่แยกราคานะคะ เราจะขายรวมให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าเราพิเศษดูสิคะ สีครามงามมากนะคะ สีครามงามมากแล้วก็เบอร์ S ก็สวยจริงๆนะคะ ดูดีๆนะคะ สินค้านะคะ สินค้าของเราสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ เรานำเสนอให้ท่านเพียง580 บาทนะคะ สวยจริงๆหากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะ ในราคา580 บาทนะคะ สนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ งามมากนะคะ เป็นครามน้ำทะเลนะคะ ดูสีนะคะ ดูสีสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สีครามน้ำทะเลสวยนะคะ สีสดใสนะคะ <coughs> ครามน้ำทะเลนี่สวยค่ะ วรดาก็นำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละ580นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ เพียงละผืนละ580 บาทนะคะ ท่านอยากได้ลายไหนแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษนะคะ ในสินค้ามาตรฐานเลยนะคะ580 บาทนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะครามแท้ของสกลนครงามนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีครามน้ำทะเลเหมือนกันนะคะ สีครามน้ำทะเลเนื้อนิ่มนะคะ เป็นลายดาวนะคะ สวยจริงๆนะคะ มีลายละผืนนะคะ สินค้าเราดูดีๆนะคะ มีลายละผืนนะคะวรดานำเสนอให้ท่านเหมือนกันนะคะ ในราคา580 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ สีครามน้ำทะเลนะคะผืนละ580นะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายค่ะนำเสนอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ580 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ มีลายละผืนนะคะ สินค้าที่วรดายกมีลายละผืนนะคะ หากท่านใดสนใจซื้อไปฝากไปต้อนช่วงปีใหม่ได้เลยนะคะ มีกล่องมาแล้วนะคะ กล่องใหญ่สวยสวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายกล่องก็มาแล้วนะคะ กล่องละ35 บาทนะคะ ท่านจะซื้อกล่องใส่ก็ได้นะคะ โอเค ตัวนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็มาอีกนะคะ เป็นลาย S เหมือนกัน ท่านต้องดูดีๆนะ S แต่ละ S ไม่เหมือนกันนะคะ S แต่ละ S ไม่เหมือนกันนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอน ท่านดูดีๆนะคะ ลาย S เหมือนกัน แต่ว่า S คนละตัวนะคะ เห็นไหมคะ จะสลับลายสลับแบบนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ หากท่านใดสนใจก็รีบแคปเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีทุกผืนนะคะ สินค้าเรามีทุกผืน วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเพียง580 บาทนะคะ เมื่อท่านสนใจท่านต้องการแคปเลยนะคะ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าสวยจริงๆ สินค้าเรามีแท้แน่นอนพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านจะซื้อไปฝากไปต้อนก็โอเค สวยงามแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เมื่อท่านต้องการซื้อฝากซื้อต้อนก็โอเคนะคะ สวยงามแท้แน่นอนครามแท้ของสกลนครครามธรรมชาตินะคะ ต่อมานะคะเราก็ผ่านไปแล้วเป็น number 4ผ่านไปต่อมาเป็น number 5นะคะ number 5เป็นลายเสียบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ลายเสียบผสมลาย S นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเช่นกันนะคะ580 บาทนะคะ580 อันนี้ number 5นะคะ เมื่อท่านสนใจท่านต้องการแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ สินค้าของมีจริงพร้อมขาย สินค้าเรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องพิเศษเลยนะคะ เพียงผืนละ580 เพียงนะคะผืนละ800เราไม่ขายขาย580นะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สินค้าเราพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเราโอเค มีจริงพร้อมขายนะคะ เมื่อท่านต้องการท่านสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะวรดาก็จะจัดส่งให้ท่านด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็น number 6นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะเป็นครามเข้มนะคะครามน้ำทะเลเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีครามน้ำทะเลนะคะ สวยค่ะลายนี้ก็งามนะคะ วันนี้วรดาก็ได้มาสวยสุดซึ้งนางสาวไทยเห็นไหมคะ ลายนี้ค่ะ สวยงามนะคะ นี่ค่ะงามเป็นลายดอกอินทนิลนะคะ ตัวนี้เป็นลายดอกอินทนิลนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ลายดอกอินทนิลนะคะ งามค่ะ เพียง 580 เหมือนกันนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดมีหลายละพื้น หากท่านเข้ามาก่อนก็ได้ก่อน หากท่านเข้ามาช้าคนอื่นก็จะเอาไปนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ เมื่อท่านต้องการท่านก็ add ไลน์แคปหน้าจอเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราตัดชุดแสกก็ได้ ตัดเป็นกระโปรงต่อสะโพกนะคะ อย่างที่วรดาใส่นี่ก็ได้นะคะ สวยกระโปรงต่อสะโพกนะคะ ใส่ง่ายๆ ใส่สบาย วรดาใส่นี่เป็นกระโปรง5ส่วนนะคะนี่ค่ะ ใส่พอดีคนเตี้ยนะคะ เตี้ยแล้วหงแบบวรดาใส่พอดีเลยนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็สวยสุดซึ้งนางสาวไทยดูลายนะคะ ดูลายนะคะ ลายสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ อันนี้งามมากนะคะ ลายดอกจับนะคะ เห็นไหมคะ ดอกกระจับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะ วรดาก็นำเสนอให้ท่านเหมือนกันนะคะ เพียง 580 บาทนะคะ หากท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ท่านใดเข้ามาช้าหมดอดได้ของสวยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเพียงผืนละ 550 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะอ๋อ สนใจแคปหน้าจอมานะคะนำเสนอเพียง 580 บาทเท่ากันนะคะ สินค้าราคามาตรฐานนะคะ ขายถูกๆชิวๆนะคะ 580 จ้า ยก number ก่อนนะคะพอ number เรามี number นี้เรา ถือว่า ชัดเจนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มานะคะ number เรามีพร้อมนำเสนอให้ท่านเลยนะคะผืนละ 580 อันนี้ number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าเรางามนะคะ ทุกผืนการันตีได้นะคะ ตัดชุดเสร็จก็ได้ ตัดกางเกงก็ได้สวยงามแท้แน่นอนนะคะ เป็นครามแท้ของสกลนครนะคะครามแท้ของสกลนครเราสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ไม่อายใครนะคะ ซื้อฝากซื้อต้อนลูกหลานก็ได้นะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ เบอร์ 7 ผ่านไปต่อมาเป็น number 8นะคะ ตัวนี้ก็สวยสุดซึ้งนางสาวไทยนะคะ สวยสุดซึ้งนางสาวไทยเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ในคลิปนี้มีแต่ผ้างามๆดูดีๆนะคะ สินค้าสวยนะคะสินราคาเราสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ สวยค่ะ สินค้าเราโอเคทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละ 580 บาทนะคะนำเสนอให้ท่านเลย ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ท่านใดเข้ามาทีหลังก็ได้นะคะ แต่ได้ลายอื่นนะคะ สินค้าเราขายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ number 8นะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้เป็น number 8นะคะวรดายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าเราทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ วันนี้เรานำเสนอเลยนะคะ number 8นะคะ number 8วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพเลยนะคะ เพียง 580 บาท ท่านใดสนใจรีบ add ไลน์แคปมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ดูดีๆนะคะ ว่าท่านอยากได้ผืนไหนลายไหนนะคะ สวยทุกผืนสวยทุกลายนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียง 580 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สวยค่ะ 580 นะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีผ้าคลุมไหล่ลายหมี่นะคะ ราคาพิเศษ ผ้าคลุมไหล่ลายหมี่ลายลูกแก้วนะคะ ตาลูกแก้วนะคะ ขอให้ท่านพิจารณาดูนะคะ ว่าท่านชอบสีไหนพื้นไหนลายไหน ขอให้ท่าน add ไลน์จากเบอร์โทร 0818725837 ที่วรดาไว้หรือโทรหาวรดาผ้าครามได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพทุกผืนทุกชิ้นเลยนะคะ ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาซื้อสินค้าและก็โทรมาพูดคุยนะคะ บางท่านโทรมาแล้วว่า add ไลน์ก็ยังไม่เห็นนะคะ ขอให้ท่าน add ไลน์เข้ามานะคะถ้าท่าน add ไม่เป็นก็ให้วรดา add ให้นะคะ แต่บางครั้งวรดาก็ add ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็น ID นะคะ ขอให้ท่าน add เข้ามาเลยนะคะ เพราะวรดาเปิด add ไลน์ด้วยเบอร์โทรได้แท้แน่นอนนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เมตตา ขอบพระคุณทุกคนที่ซื้อสินค้าให้วรดาผ้าครามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพทุกๆคนค่ะ